มะริด ไม้ป่ายืนต้น พบได้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย และพม่า เป็นพันไม้หายากและใกล้สูญพันธุ์ ต้นมะริดเติบโตเต็มที่สูงได้ถึง ยี่สิบ เมตร เปลือกไม้เป็นสีน้ำตาลปนดำ แต่ส่วนของเนื้อด้านในจะมีสีดำผสมชมพู เป็นไม้เนื้อแข็งและเหนียว มีลวดลายสวยงามตามธรรมชาติ จึงนิยมนำมาทำเครื่องใช้ เฟอร์นิเจอร์ แต่ที่นิยมที่สุดคือนำมาทำเครื่องดนตรีประเภทตีและเป่า อย่างระนาดและขลุ่ย เพราะนอกจากความสวยงาม แข็งแกร่งแล้ว ผู้คนต่างยอมรับว่าเครื่องดนตรีจากไม้มะริดนั้นมีเสียงไพเราะ ก้องกังวานเป็นอย่างมาก มะริดมีผลรับประทานได้ ลักษณะของผลจะเป็นทรงกลมคล้ายลูกท้อ สีน้ำตาล แดง มีขนสั้นๆปกคลุมอยู่ทั่วทั้งผล มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ผลสุกเนื้อขาวซุยคล้ายน้อยหน่า รสชาติหวาน มะริดเป็นไม้ป่าหนึ่งในสิบชนิดที่สายเพาะพันธุ์กล้าไม้แนะนำให้ปลูก กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในปัจจุบัน เพราะนอกจากประโยชน์มากแล้ว ยังมีความเชื่อที่กล่าวกันว่า เป็นเพราะชื่อที่สอดคล้องกับคำว่าฤทธิ์ ก็จะเหมือนกับเป็นพันไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์พิเศษนั่นเอง การปลูกต้นมะริดไว้ในเขตบ้าน จึงเป็นการสร้างความเป็นมงคลอย่างหนึ่งได้ค่ะ